มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
เชียบจ้า กินเยอะๆนะจะได้อิ่มๆ
วางเลยเอ้ยวางเลย
แม่บัวมาแล้วจ้า บีบแล้ว แล้วขึ้น
มันออกมาได้น้อยมากเลยอ่ะ ต้องบีบเยอะ ทำไมพวกเราบีบไม่เป็นเลยอ่ะ
ก็เราบีบมั่วๆไงเล่า
ใช่ ทำไงดีอ่ะ
ไปดูพี่เขารีดนมกันไหม
เขาเช็ด
เขาเช็ดก่อน แล้วก็บีบ ออกแล้ว
ออกแล้ว
น่าเอาลงครับบีบล็อกบีบคลายล็อกบีบบีบลงไป
อ๋ออย่างนี้ข้างกลอันนี้สมมติคือนมแล้วก็บีบ
เออ เออ
ข้างกลทำอย่างนี้ โอ้
ลองบีบดู
อุ้ยแม่เยอะมันใกล้เป็นแบบ เย้
ไงลูกดีไหมสนุกไหม ที่ บีบเป็นจังหวะให้บีบเป็นจังหวะ
ไม่ได้
บีบเลย
บีบ เป็นจังหวะนะครับนั่นแหละ นั่นบีบปล่อยเอ้ยโอ้โห เอาเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
เบื่อเลย
เอา นั่น เป็นไง นั่นนั่นชักเพลินชักเพลินนั่น
น้ำนมพวกนี้ ยังกินไม่ได้นะต้องฆ่าเชื้อโรคก่อน ตักอาหาร
โอ้โห โว้ จะ
ขอบคุณที่ให้นมอร่อยอร่อยของโปรดพวกเราทุกคนนะจ๊ะเหล่าแม่วัว เพื่อนๆรู้ไหม นมที่เราดื่มกันไม่ได้มีแค่นมจากวัวนะ เชื่อไหม ของพวกนี้ ก็เอามาทำเป็นนมได้
โอ้โหเขาดึงไม่ได้
ของเขาใส่เมล็ดแอลมอนด์
ถั่วเหลืองต้มสุกแล้ว
ไม่ใส่จะทำยังไง
ของเราเป็นข้าวโพดที่สุกแล้ว
ต้องใส่น้ำด้วยไหม
เขาต้องต้มโซดาไปถึงนี่อ่ะโอ๊ยเหนื่อย
ได้แล้ว นมจากพืชแสนอร่อย
มันก็อยู่นี่อยู่แล้ว
หอม
ใช่ก็คือเนยหอม เนยที่หอมมากๆ โอ้หอมเหมือนถั่วเลย สนุก
เหมือนทากาวเลย เราใกล้เสร็จแล้วนะ เอา
ไม่รู้ <laughs> ปาร์ตี้หลุดไปด้วย
เราชอบกินตรงนี้ อร่อย
อร่อยมาก
กินหมดเลย
นมจากพืชทำง่ายง่ายแถมอร่อยสุดๆไปเลย
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า
ผมชอบดูดาวตอนกลางคืนก่อนนอนครับ ผมเลยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมจะได้นั่งจรวดขึ้นไปนอกโลกไปดูดาว และสำรวจอวกาศครับ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทาง รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปลอง